การตรวจ Urine Organic Test ก็เหมือนเป็นการตรวจเรื่องของปฏิกิริยาเคมีใดๆในร่างกายที่เรามีความผิดปกติบ้าง จะต้องเอาปัสสาวะที่เราได้เนี่ยครับเอาไปทำการทดสอบหลายๆอย่าง หาเรื่องขององค์ประกอบของสารอินทรีย์ต่างๆ เรื่องของ Urine Organic Test เนี่ยมันบอกได้ตั้งแต่เรื่องการเผาผลาญ การที่เรากินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอ่ะมีอันไหนที่มันเผาผลาญผิดปกติบ้าง นอกจากการดูแลเรื่องการเผาผลาญหรือการย่อยของอาหาร มันสามารถหาต่อได้ว่าเรามีความผิดปกติในการพร่องสารอาหารหรือว่าวิตามินเกลือแร่ตัวไหนบ้าง แล้วก็ยังสามารถบอกถึงถึงว่าตัวความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาเคมีในร่างกายแต่ละอย่างเนี่ยเกิดผลกระทบกับร่างกายอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในการสะสมเรื่องของอนุมูลอิสระ แล้วนำไปสู่ความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องของอัลไซเมอร์หรือเรื่องของมะเร็ง หรือว่าความเสี่ยงในการเสียสมดุลของสารสื่อประสาท การที่เรามีสารสื่อประสาทในสมองที่เสียไป มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้เราเกิดเป็นโรคทางจิตเวชได้ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางสุขภาพจิตนะครับ อาจจะไม่ต้องรอจนถึงขนาดเรามีปัญหาทางจิตเวช แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดเรื้อรัง การอดนอนเรื้อรัง หรือว่าบางคนนอนไม่หลับ หรือว่าบางคนรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย รู้สึกมีความเครียดง่าย พวกนี้ก็สามารถตรวจหาได้จากเรื่องของ Urine Organic เหมือนกัน การตรวจนี้ยังบ่งบอกถึงความผิดปกติในสมดุลของแบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์ในลำไส้ได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของสมดุลแบคทีเรียลำไส้เรายังสามารถบ่งชี้เกี่ยวกับเรื่องของการคั่งของสารพิษในร่างกายได้ นอกเหนือจากปัญหาสุขภาพโดยรวมที่ได้พูดถึงไปแล้วครับ เรื่องของ Urine Organics เนี่ยสามารถที่จะตรวจเป็นเหมือน check up ประจำปีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตรวจตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะเพื่อจะดูว่าเรามีความผิดปกติตรงไหนบ้าง เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรบ้าง และเราต้องใช้สารอาหารอะไรในการแก้ปัญหาบ้าง อันนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ แต่ทีนี้บางคนถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นมาแล้ว มีความผิดปกติแบบไหนบ้างที่สามารถตรวจหาเจอได้จากเรื่องของ Urine Organic ก็จะเป็นได้ตั้งแต่เรื่องของคนที่พยายามลดความอ้วน ลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ลง อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความผิดปกติในระดับเซลล์เรื่องของกระบวนการเผาผลาญหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้เรื้อรัง อ่อนเพลียเรื้อรัง หรือรวมถึงเด็กที่มีปัญหาเรื่องพัฒนาการช้า มันก็สัมพันธ์กับเรื่องของสมดุลปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกายเหมือนกันสำหรับการตรวจเรื่องของ Urine Organic นะครับ จะแนะนำเป็นการเก็บปัสสาวะตอนเช้า ห่างจากอาหารมื้อสุดท้ายหรือว่าเมื่อคืนอ่ะอย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ปัสสาวะมันเข้มข้นที่สุดสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการตรวจ Urine Organic Test นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทุกช่องทางของ MW Clinic ได้เลยนะครับ